ขออนุญาตเย็นนะ มองไม่เห็นลูกตัวเองนะ
ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ Thank you very much
ชอบชุดดำมาก
ขอบคุณนะครับ ยังขอเรียนเชิญนะครับคุณนวัดครับ
วันนี้ชุดดำสวยทั้งนั้น
อิงฟ้านะครับ ยังอยู่กับเราต่อนะครับ เพื่อร่วมบันทึกภาพกับผู้สนับสนุนของเราในลำดับต่อไปครับ เรียนเชิญท่านได้ครับ ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับผู้บริหารจากทางอาดิภาช็อปครับ
วันนี้โซแบมชุด
ขอเรียนเชิญครับแบรนด์พานทอง ขอเรียนเชิญผู้บริหารพานทองครับ ต่อไปครับขอเรียนเชิญออร่าริช
ออร่าลิสเอ้ย ออร่าลิส ขอช่องนี้หน่อยนะเพราะว่าติดมง ติดมงใหญ่
ต่อไปครับขอเรียนเชิญไฮยาครับ
ขอดูหยกหน่อย
ต่อไปขอเรียนเชิญ For You Too
ทุกคนไปดู Official บ้านของน้องแต่ละต่างนะ เดี๋ยวก่อนขอโฟกัสพี่ฟ้าก่อนนะคะ พี่ฟ้ามาอันดับหนึ่ง <laughs> ทุกคนใครอยากดูใครทุกคน ไปโฟกัสบ้านคนนั้นเลยเนาะเพราะว่า พี่ปั่นขอพี่ฟ้าก่อนได้ไหม <laughs> อันดับหนึ่งนะคะ
และต่อไปครับขอเรียนเชิญ Nana Plastic Surgery Hospital from South Korea
ทุกคนฝากเข้าหัวใจหน่อยนะ ชุดดำพี่ฟ้าเป็นอะไรที่แบบ
ต่อไปขอเชิญ Believe Natural
เหมือนพี่ฟ้าจะง่วงเนาะ <laughs> เหมือนพี่ฟ้าจะง่วงอ่ะ น้องชานั่งนี่ยังไม่กลับ ชาลอต ชาลอตนั่งนี่เพราะว่าพี่ฟ้าถ่ายกับสปอนก่อน
ต่อไปครับขอเชิญยาสีฟันออโตเดนเน็กซ์ ต่อไปครับขอเชิญโบย่า
ยาสีฟันอันนี้บอสจะขายงานให้พี่ฟ้าเหรออ๋อจริงเหรอขอให้ได้เนาะสาธุ
ต่อไปครับขอเชิญเอเบสเอสเต ต่อไปครับขอเชิญคิวพาม
ลูกรับลูกต้อง ขอบคุณแขกก่อนทุกคนสปอนเซอร์ก่อน <laughs> สปอนเซอร์เยอะมากของแกนจนแบบนั่งจนง่วงอ่ะกว่าจะหมด เยอะเกิน ในฐานะผู้จัดการกองเนาะทุกคนน้องถ่าย
ต่อไปครับขอเชิญ The Postera ขอเชิญครูปานะครับ เป็นโลโก้ครับขอเป็นโลโก้ครับ ต่อไปขอเชิญฉัตรคอสเมติก โอมา
สปอนเซอร์เยอะทุกคน พี่ขวัญก็ง่วงนอนแล้วเหมือนกัน
ต่อไปนะครับเป็นโลโก้ครับ Golden Tulip ครับ
อุ้ย thank you
ต่อไปขอเชิญนะครับ The Twin Towers
อุ้ยสปอนเซอร์เยอะทุกคน แล้วลูกก็น่าจะง่วงกันเหมือนกัน <laughs> อยู่เอ็นดู น้องชายไม่กลับค่ะ อันนี้พี่ฟ้าถ่าย
ต่อไปครับ Cutting House
พี่ฟ้าถ่ายเพราะว่าพี่ฟ้าเป็นผู้จัดการกองทุกคนขอบคุณสปอนเซอร์กับน้องๆทีม2000ยี่เท่าไหร่นะ24ส่วนน้องชานั่งตรงนี้ ชานั่งนี่พี่ฟ้าถ่ายเพราะว่าพี่ฟ้าเป็นผู้จัดการทุกคนแล้วก็2024เนาะ ก็เลยไม่เห็นน้องชานะทุกคนนะน้องชายังไม่กลับนะคะ
ต่อไปครับการนานบายไฟ
น้องชายังไม่กลับเนี่ยนั่งอยู่เห็นปะ ไหนนะหาซาก่อน นี่ชานั่งอยู่นี่ ใช่ พี่ฟ้าขอบคุณสปอนเซอร์อยู่ครับถ่ายกับสปอนเซอร์นะคะแล้วก็ทีม2020 24เนาะ24
ต่อไปขอเชิญพัทรวีดีไซน์ครับ ต่อไป Blue Elephant ครับเป็นโลโก้ครับ
ทยอยออกไปก่อนก็ได้มั้ง
ต่อไปขอเชิญพี่ฟอลก้า
อะ ไม่หมายถึงว่าออกไปรอไงเดี๋ยวออกไปข้างนอกไอ้นี่เวทีไงเดี๋ยวคนเยอะ มันเดี๋ยวถ้าใครไม่ไปเดี๋ยวกันไปเอง
ต่อไปขอเชิญรามสิตาครับ
ไม่แต่มันทยอยมาไงเดี๋ยวมาหมดมานี่ ขอโทษค่ะ ได้ขอโทษนะคะ
ต่อไปโรงพยาบาลพรินซ์สุวรรณภูมิครับ เป็นโลโก้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ นี่ชาลอตนั่งนี่สปอนเยอะมาก
เหลืออีกนิดเดียวนะครับ ต่อไปครับแบรนด์สิวานันท์ หลังจากแบรนด์นี้เดี๋ยวเป็นโลโก้หมดนะครับ
แก้มขีดเหนื่อยแล้วนะ ไม่รู้จะมองกล้องไหนดีแล้ว พี่ฟ้า สปอนเยอะค่ะสปอนเยอะ
ต่อไปเป็นโลโก้นะครับ B Fit with Jess and B Fit Balance ครับ โลโก้รัวๆเลยนะฮะ
จะยืนให้ดูเนาะ
ต่อไปครับ TQM ครับ
มันเด็กน้อยอะ
Win Invention
แล้วยืนเกรงไปอะไรไปหมดไหมเนาะ <laughs> เอ็นดู
ไทยไลออนแอร์
เอ็นดูจัด
GL Gallery Design ครับ
ลูกน้อยจะนอนแล้วง่วงนอนงง
AT Export ร้านตำ20
ยืนยิ้มน่าเอ็นดู
PM Center
แต่ยิ้มไม่รู้จะยิ้มยังไงนะ <laughs> เอ็นดู
MGI ครับ
เอ้ย
นางงามแบรนด์
เข้าสิงแล้วชิปโป้เลยตอนนี้ไม่ใช่ผู้จัดการกองแล้ว
เวโรล่า Beauty Loss
เนี่ย
Fever
<laughs> ไอ้เกมขีดเออ
MGI Shop ครับ และ MGI Hall ครับ
ขำ
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ และขอเสียงปรบมือกับน้องๆของเราทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ Welcome Ceremony and Press Conference ครับ Miss Grand Thailand 2025 ครับ
พี่ฟ้า
สื่อมวลชนถ่ายภาพน้องได้นะครับ
พี่ฟ้าคะสวยมากเลย สวยมากง่วงหรือยังคะง่วงยัง โอเคกลับแล้ว ไม่แกะอย่าบัง
เอาละครับต่อไปเดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับพี่เต้ยครับ
โอเค อืม พี่ฟ้าสวยมากเลย คิดถึง ทุกคนขอซูมหน้านะเพราะว่ามันเตือนแล้วหนึ่งครั้ง พี่ฟ้า
ยิ้มยิ้มให้ยิ้มให้กล้องก่อนเร็ว
อะไรนะคะ
28
28
ไปได้400คน
ไม่มันมีด้อมอื่นด้วยนะมันไม่ใช่เมียของเรา
ไปเอาต้องไปแย่งชิงเลย ต้องไปแย่งชิง
น่ารักจัง เดินไปไหน เดินไปไหน พี่ฟ้าเก็บขีดหน่อยนะคะลูก
พี่ฟ้า พี่ขอติดกล้องนี้หน่อยค่ะ
ตรงนี้ด้วยค่ะกล้อง นี้ด้วยค่ะ ตรงนี้ด้วย เออ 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 ไอเราก็บ้าจี้ซะด้วย เอ้ย ไปเลย โอ้ยพี่ฟ้าสวยมาก
แล้วตอนนี้นะครับก็ดูนะครับวันนี้พอดีคุณอิงฟ้า
ไปรอตรงนู้นได้ไหม
พี่ชา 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 สวยมากวันนี้สวยมากสวยมากสวยมาก
สวยอ่ะ
สวยมาก สวยอ่ะ
สวยอ่ะ พี่ชาขอดูปีก พี่ชาขอดูปีกหน่อย ขอดูปีกหน่อย
เป็นไก่เหรอ เฮ้ย พี่มุกวันนี้เขาเป็นพี่มุกค่ะ พี่มุกค่ะ เราจะได้เจอกันอีกวันไหนนี่ หนูจะสู้เขาได้ไหม
ฟ้า
ทำไมนะ
บายนะ
หล่อจังเลยโอ้โห